สวัสดีครับวันนี้แวะมาดูบรรยากาศการรอเข้าคิวนะครับ กระป๋องโค้ก แบบพิเศษนะฮะที่สามารถใส่ชื่อเราหรือคนที่เรารักลงไปได้นะครับ บรรยากาศเป็นยังไงมาดูกันจริงๆจังๆเลยดีกว่า ว่า เป็นยังไง อันนี้ตอนเช้าเลยนะฮะยังไม่เปิดนะฮะเปิด สิบโมงแต่ตอนนี้เนี่ย มาดูว่าเขาเข้าคิวยาวกันถึงไหนแล้วนะครับ ประทับใจมากเลยเดินมาถึงเสร็จสับปั๊บโอ้โหเฮ้ย ยังไม่สิบโมงอ่ะกะว่ามาถึงเป็นคิวต้นๆเลย แล้วก็ จะถึงคนแรกอะไรทำนองนี้แต่ว่าปรากฏว่ามาถึงนะฮะตอนเก้าโมงครึ่งอย่างที่เห็นในภาพนะครับ นี่ยังไม่เปิดเลย แต่ว่า <laughs> อะไรกันเนี่ยไม่เข้าใจทุกคนมาทำไมคุณมารออะไรกันนักหนาขนาดนี้คิวยาว รอนาน คุณจะรอกันทำไม <laughs> แต่ ก็ว่าเถอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยว่าแต่เขาเราเป็นเองก็มารอด้วยเหมือนกันเพราะว่า ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าไอ้เทศกาลเนี่ยมันมีอยู่แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองแล้วก็การที่เราจะได้กระป๋องโค้กพิเศษแบบนี้เนี่ยฮะนี่แฟนผมฮะ นี่เลย ปกติไม่รอนะนี่มารอคิวนี่เอาเอากับเขาสิเออเนี่ยบรรยากาศมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะเออ